สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมก็นะได้อ่านในพระไตรปิฎก นะถึงพุทธพจน์พุทธวจนะนะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะได้แสดงไว้ นะว่าให้ภิกษุทั้งหลายนะหรือว่าผู้ที่เรียกว่าเห็นภัยในสังสารวัฏนะครับว่าให้นำนะคำเหล่านี้นะมาบอกเล่าบอกกล่าวนะแก่บุคคลที่ ควรรู้นะอาจจะเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนนะครับหรือว่าเป็นกัลยาณมิตรนะ ทางที่ร่วมสายโลหิตนะหรือว่าร่วมโลกนะใบเดียวกันกับเราเนี่ยนะครับนะในเรื่องของ การประพฤติปฏิบัติธรรมนะในเรื่องของภูมิธรรมนะในระดับหนึ่งที่เรียกว่าโสดาบัน นะพระองค์ก็ได้อธิบาย ถึงประโยชน์นะครับอเนกอนันต์นะของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะไปจนถึงขั้นเนี่ยโสดาบัน หรือว่าเราเข้าใจกันนะว่าโสดาปัตติผลนั่นแหละนะก็คือผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่ นะฝึก สติปัฏฐานสี่นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมนะครับ จนกระทั่งเนี่ยมีกำลังจิตกำลังใจนะครับที่เพียงพอที่จะเกิดการบรรลุธรรมนะได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นพระนิพพานครั้งแรกนะครับเป็นพระโสดาบัน ซึ่งพระเจ้าก็ได้แสดงถึงนะความประเสริฐนะของความเป็นโสดาบันนะครับไว้มากมายนะ ว่ายิ่งใหญ่นะกว่าการเป็นใหญ่ในโลกนี้นะ ก็ดีกว่าประเสริฐกว่านะการไปเกิดนะเป็นเทพเทวดาในสวรรค์ นะครับนะก็ดีกว่าประเสริฐกว่านะการเป็นผู้นำนะทางศาสนาที่นำผู้คนเนี่ยนะไปสู่สวรรค์นะด้วยกำลังของสมาธิ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าได้แสดงถึงนะคุณประโยชน์นะครับของความเป็นโสดาบันไว้มากมายเลย และพระองค์ก็ได้แสดงว่า ความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ย นะเหลือน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับปุถุชนนะ พระองค์ได้แสดงไว้ว่าความทุกข์ของปุถุชนเนี่ยนะมันมากมายนะเหมือนน้ำในมหาสมุทรนึกถึงนะน้ำในมหาสมุทรนะกว้างใหญ่นะ แต่ความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ยนะมันเหลือน้ำในมหาสมุทรเนี่ยนะที่มันเหือดแห้งนะเหือดแห้งหมดละ เหลือน้ำเพียงแค่ สองถึงสาม หยดเนี่ยนี่คือความทุกข์นะของพระโสดาบัน พระองค์ก็ยังแสดงถึงนะประโยชน์อเนกอนันต์นะของการได้ดวงตาเห็นธรรมนะการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ย ว่าจะเป็นผู้เที่ยงนะต่อพระนิพพาน นะเป็นผู้ที่ยืนชิดนะประตูแห่งอมตะ ความหมายก็คือพระนิพพานเนี่ยคือเป็นอมตะ นะก็คือเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะซึ่งเราเรียกว่าเป็นอมตะธาตุ คือมันไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับนะมีความเป็นอมตะนะ พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าบุคคลโสดาบันเนี่ยนะเป็นผู้ที่ยืนชิดนะประตูอมตะ และเป็นผู้ที่เที่ยงแท้แน่นอนแล้ว นะในภายภาคหน้าที่จะตรัสรู้ นะครับแล้วก็ถึงนิพพานแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าจะเร็วหรือจะช้านะซึ่งพระโสดาบันก็ยังแบ่ง นะ เป็นประเภทต่างๆนะถึงสามประเภทนะตามกำลังของอินทรีย์ห้าพละห้านั่นแหละ ว่ามีพระโสดาบันนะครับประเภทที่นะต้องใช้เวลานะอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็แบบว่า อาจจะท่องเที่ยวเล่นๆไปเนี่ยนะแต่ว่าไม่เกินเจ็ดชาตินะเป็นที่สุดก็จะถึงนิพพานนะนี่คือประเภทที่ เรียกว่าช้าหน่อย ประเภทถัดมาเนี่ยก็คือประเภทที่ ท่องเที่ยวในสุคติภพสุคติภูมินะเพราะว่าพระโสดาบันเนี่ย นะทั้งสามประเภทเนี่ยนะครับก็ปิดกำเนิดอบายนรกนะเปรตอสุรกายเดรัจฉานนะปิดละก็ถือกำเนิดเพียงแค่สองภพก็คือมนุษย์กับเทวดา เพราะฉะนั้นพระโสดาบันนะประเภทที่สองเนี่ยก็ยังเกิดอยู่อีกประมาณสองถึงสามชาติ นะก็จะถึงนิพพานนะ แล้วก็พระโสดาบันนะประเภทที่ชั้นเลิศที่สุดเนี่ย ก็ จะเกิดอีกแค่แค่เพียงชาติเดียว ก็พูดง่ายๆคือสมมติว่าในชาตินี้ นะถ้าบุคคลนั้นบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ย ก็สามารถไปต่อได้จากชาติปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ไปถึงนิพพานในชาติปัจจุบันได้เลยอันนี้ก็เป็นพระโสดาบันชั้นเลิศ นะเขาเรียกว่า เอกพีชีนะเป็นพระโสดาบันแบบเลิศเลย นะมีมีสติปัญญานะสูงกว่าพระโสดาบันอีกสองประเภทข้างต้นนะ เพราะวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับนะว่า ถ้าเป็นโสดาบันหนึ่งวันเนี่ยนะกับโสดาบันสิบปีเนี่ยต่างกันไหม ก็ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงคุณสมบัติตามที่เล่ามานะ พระโสดาบันก็แปลว่าผู้ที่ละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการเนี่ยคือสักกายทิฏฐิ ศีลปตปรามาสและวิจิกิจฉาได้แล้ว นะครับก็เรียกว่าละสังโยชน์สามเนี่ยเด็ดขาด นะ ก็เรียกว่าโสดาปัตติผล นะก็คือถึงผลของความเป็นโสดาบัน นะเพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ย ทั้งสามประเภทเนี่ยก็จะมี สิ่งที่เรียกว่าคุณลักษณะ นะที่เหมือนกัน ก็คือสิ้นสังโยชน์สามนะครับแล้วเป็นผู้ที่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ก็ถือกำเนิดนะครับเพียงสองภพอ่ะก็คือมนุษย์กับเทวดาเท่านั้น นะแล้วก็จะถึงนิพพานนะอย่างช้าสุดก็ไม่เกิน เจ็ดชาตินะอันนี้คือเรียกว่าสมบัติพื้นฐานนะของพระโสดาบัน แต่คราวนี้เนี่ยถ้าตามที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมาว่าพระโสดาบันก็มีสามประเภทนะประเภทที่แบบ โอ้ต้องเกิดอีกหลายชาติเลย นะจากสองถึงสามชาตินะไปจนทั้งไม่เกินเจ็ดชาติเห็นไหม ก็ว่าว่าแบบว่ามีพระโสดาบันเนี่ย นะที่เกิดชาติเดียวนะคือเอกพีชีเนี่ยคือเกิดชาติเดียวแบบว่า พระโสดาบันนะที่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วนะอาจจะผ่านไปอีกไม่แค่ไม่กี่เดือน นะก็บรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามี ใช่ไหมเพราะว่าพระโสดาบัน ที่เรียกว่าจบกิจในชาติเดียวเนี่ย ท่านก็ใช้เวลาอีกอาจจะไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีนะก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีแล้วก็เป็นพระอรหันต์ในที่สุด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพระโสดาบันที่มีนะอายุ ที่เขาเรียกว่าความเป็นโสดาบันนะนะน้อยนะอาจจะเป็นแค่หลายเดือนก็มี หรือพระโสดาบันเนี่ยนะ ที่ทั้งชาติก็เป็นพระโสดาบัน อย่างเช่นอีกสองประเภทใช่ไหมก็คือเอ่อ ที่บอกว่าพระโสดาบันที่เกิดอีก สองถึงสาม ชาตินะแล้วก็พระโสดาบันที่เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็ยังท่องเที่ยวอยู่ ก็บอกว่าก็เป็นพระโสดาบันที่ พอบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในชาตินั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ไปต่อละไม่ไปต่อเป็นพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็เป็นพระโสดาบันทั้งชาติเลยก็มี นะมาถามว่า พระโสดาบันที่นะสามารถเลื่อนขั้นเป็นพระสกิทาคามีเนี่ยนะ ภายในไม่กี่เดือน นะไม่กี่ปีกับนะพระโสดาบันใช้ระยะเวลาที่เหลืออยู่อาจจะเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ย นะจะมีความแตกต่างกันไหมนะก็ต้องบอกว่า ในแง่ของคุณสมบัติตามที่เล่าข้างต้นเนี่ยไม่แตกต่างกันในเรื่องของการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการ นะความทุกข์นะส่วนใหญ่ ที่ ดับไปแล้วนะแตกต่างจากปุถุชนที่มีความทุกข์เยอะเหมือนน้ำในมหาสมุทร แต่ความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ยนะคือน้ำมหาสมุทรนะที่มันเหือดแห้งไปแล้วเหลือ สองถึงสาม หยดเนี่ย มันเมื่อพระพุทธเจ้านะครับได้แสดงนะครับคุณสมบัติของพระโสดาบันนะไว้โดยที่ไม่ได้แบ่งนะว่าเป็นประเภท เอกพีชีนะเกิดอีกนะชาติเดียวหรือว่าเป็นแบบเ, เกิดสองสามชาตินะหรือว่าเกิดไม่เกินเจ็ดชาติเนี่ยก็บอกว่าคุณสมบัติสามัญเนี่ย ไม่แตกต่างกัน ก็คือความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ย นะครับก็น้อยกว่าปุถุชน นะอย่างแน่ๆแล้วนะ เพียงแต่ว่า ถ้าเรามองว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพระโสดาบันนะเพียงแค่หนึ่งวันสมมตินะ พระโสดาบันเพียงแค่หนึ่งวัน แล้วพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะบรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามีก็ได้ถูกไหม เพราะว่าบางท่านนี้อินทรีย์ที่แก่กล้านะวันนี้นะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วนะเป็นพระโสดาบันได้วันเดียวพรุ่งนี้ นะอาจจะเจริญสติปัฏฐานสี่นะและสามารถบรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามีก็ได้ หรือจะมีนะพระโสดาบันเนี่ยนะที่ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นะแล้วผ่านไปอีกสิบปียี่สิบปี นะครับเราค่อยบรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามีหรือผ่านไปสิบปียี่สิบปีแล้วเกิด มรณาคือเสียชีวิตลง นะ ก็ถามว่าพระโสดาบัน นะที่เป็นโสดาบันหนึ่งวันกับ พระโสดาบันที่เป็นโสดาบันสิบปีเนี่ย มันต่างกันไหม นะถ้าลองคิดดูว่าต่างกันไหม นะพระโสดาบัน นะที่เพิ่งบรรลุธรรมหนึ่งวันแล้วก็เปลี่ยนเป็น นะพระสกิทาคามีในวันรุ่งขึ้นนะเพราะเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วเกิดอินทรีย์ห้าพละห้านะเข้มแข็งขึ้นก็บรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามี นะเป็นพระโสดาบันเพียงแค่วันเดียวกับเป็นพระโสดาบันสิบปีเลย นะหรือว่าทั้งชาติเลยนะไม่ได้เปลี่ยนไปสู่พระสกิทาคามีเลย ท่านว่าพระโสดาบันนะที่มีอายุต่างกันเนี่ย มีความต่างไหม นะถ้าลองพิจารณาดูนะ ถ้าผมจะเล่านะในเชิงของการเปรียบเทียบ นะ คุณสมบัติไม่ต่าง แต่ประสบการณ์ต่าง นะที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่า ความเป็นโสดาบันเพียงแค่วันเดียวเนี่ย ก็แบบว่า บุคคลนั้นอยู่กับความเป็นโสดาบันเพียงแค่วันเดียว แล้วก็เกิดการละประหารกิเลสนะสังโยชน์อีกสองข้อคือราคะกับโทสะให้เบาบางลง แล้วก็บรรลุเป็นพระสกิทาคามีใช่ไหมแต่ว่าบุคคลนั้นมีประสบการณ์ความเป็นโสดาบันเพียงแค่วันเดียว ก็ย่อมมีประสบการณ์ความเป็นโสดาบันที่แตกต่างจากบุคคลที่บรรลุ นะเป็น พระโสดาบันเนี่ย ตลอดระยะเวลาสิบปีเลยใช่ไหม ที่ไม่ได้เปลี่ยน นะจากความเป็นโสดาบันไปเป็น พระสกิทาคามีถูกไหม เพราะฉะนั้นประสบการณ์จึงต่างกัน เมื่อประสบการณ์ต่างกันเนี่ยอะไรที่จะนะมีประโยชน์ นะครับในในสองบุคคลเนี้ยที่เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน แต่บุคคลหนึ่งเป็นพระโสดาบันเพียงแค่วันเดียว กับอีกบุคคลหนึ่งเป็นพระโสดาบันสิบปี เพราะประสบการณ์ นะความเป็นโสดาบันนี่แหละทำให้อธิบายนะครับสภาวะ นะครับสิ่งที่พบเจอในชีวิตประจำวัน นะของความเป็นโสดาบันจากประสบการณ์ ได้ดีกว่านั่นเองอันนี้คือความแตกต่างนะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นนะครูบาอาจารย์นะบางท่านนะ ที่ท่านสอนลูกศิษย์ท่านนะคือเนื่องจากครูบาอาจารย์ท่านเป็นภิกษุ นะ ท่านก็มีลูกศิษย์เป็นฆราวาส แล้วท่านก็รู้ว่าลูกศิษย์ท่านน่ะที่เป็นฆราวาสเนี่ยนะแต่บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบัน แล้วความต่างก็คือว่า นะครับ โสดาบันที่เป็นภิกษุที่เป็นนักบวช กับโสดาบันที่เป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยมีความต่าง นะเพราะว่า โสดาบันที่เป็นภิกษุเนี่ยต้องเคารพในพระธรรมวินัยนะ ไม่ใช่ไปอ้างว่า เป็นโสดาบันแล้ว นะแต่ไปอยู่ในความภิกษุ แล้วโสดาบันเนี่ย มันยังมีราคะโทสะ นะจึงไปละเมิดพระธรรมวินัย นะเพราะว่ายังมีราคะโทสะแต่อ้างว่าบรรลุธรรม นะเป็นพระโสดาบันอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะอันนี้แค่เราแอบอ้างนะอย่างเงี้ยผิดแน่นอน เพราะพระโสดาบันเนี่ยนะครับถ้าเป็นภิกษุเนี่ยนะท่านก็มีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านก็จะมีความเคารพในพระธรรมวินัย เคร่งครัดในพระธรรมวินัยแน่นอนนะถึงแม้ว่าท่านยังมีราคะโทสะ นะอย่างเช่นในครั้งพุทธกาลพระอานนท์ พระอานนท์เนี่ยเป็นพระโสดาบันแต่ท่านเป็นภิกษุนะท่านก็มีความเคารพในพระธรรมวินัยเห็นไหม แต่ท่านก็หวั่นไหวต่อมาตุคามนะเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ย พระอานนท์ก็ทูลถามพระพุทธเจ้านะว่าเมื่อพระพุทธเจ้าไม่อยู่เนี่ย นะข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะประพฤติปฏิบัตินะต่อมาตุคามเนี่ยคือสตรีอย่างไร เพราะว่าขณะนั้นนี้พระอานนท์เนี่ยเป็นพระโสดาบันนะยังมีราคะอยู่ นะก็ห่วงกังวลเหมือนกันนะว่าโอ้ใกล้มาตุคามเนี่ย โอกาสพลาดมีอยู่นะเดี๋ยวจะต้องลาสิกขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นพระเจ้าก็จึงสอนไว้นะ ว่าถ้าเกิดพบมาตุคามนะไม่จำเป็นต้องคุยก็อย่าคุยไม่จำเป็นต้องเห็นก็อย่าไปเห็นนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะถ้าจำเป็นจะต้องคุย นะยุ่งเกี่ยวก็พูดอย่างมีสติก็คือไม่ว่าเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นแหละสติปัฏฐานสี่นะแล้วก็เคารพในพระธรรมวินัยเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาเห็นไหมเพราะฉะนั้น พระโสดาบันที่เป็นภิกษุเนี่ย นะยังมีราคะโทสะ นะครับก็ยังหวั่นไหวต่อเพศได้อยู่เหมือนกัน นะแต่ว่าท่านมีความเคารพในพระธรรมวินัย แต่ถ้าเป็นชาวบ้านฆราวาสที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยนะเนื่องจากว่าท่านอยู่ในศีลห้าเห็นไหมมันก็ ท่านก็จะมีคู่ครอง นะก็จะมี แฟนมีคนรักนะมีครอบครัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยนะที่ท่าน เข้าใจนะในสภาวะของความเป็นโสดาบันเนี่ย นะแต่ว่าท่านเป็น พระโสดาบันนะใน ในเครื่องแบบนะคือภิกษุนะนั่นก็ไม่สามารถนะ เล่าสู่กันฟังอธิบายนะถึงสภาวะของความเป็นโสดาบันในชาวบ้านฆราวาสได้แต่บางทีท่านมีลูกศิษย์นะที่เป็นพระโสดาบันนะที่เป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยท่านก็ให้ลูกศิษย์ท่านเนี่ย นะไปเล่าไปอธิบายไปเขียนตำรับตำรานะอธิบายให้กัลยาณมิตรทั้งหลายนะญาติโยมทั้งหลายฟัง นะเพื่อเร่งเร้าเนี่ยให้ผู้คนนะเข้ามาสู่ภูมิของโสดาบันนะเป็นชาวบ้านฆราวาสก็เป็นได้ นะเป็นภิกษุนักบวชก็เป็นได้ นะแล้วก็ถ้าบุคคลนะที่เป็นโสดาบันนะครับในขณะที่เป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ย นะท่านก็จะเข้าใจนะวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะของโสดาบัน ในความเป็นชาวบ้านฆราวาสได้ดีกว่า นะพระโสดาบันที่อยู่ในเครื่องแบบคือภิกษุนะเพราะฉะนั้น อันนี้คือประโยชน์นะครับที่มองเห็นนะว่าทำไมครูบาอาจารย์นะบางท่านเนี่ย นะจึงให้ลูกศิษย์นะของท่านซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ย นะไปเผยแผ่ธรรมไปสอนธรรมนะเพื่อ เอ่อต้องการให้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเผยแผ่ไปในพุทธบริษัททั้งสี่นั่นเองนะทั้งในภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นะจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความตั้งมั่นแห่งพุทธศาสนาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกนะครับว่าเป็นโสดาบันหนึ่งวันกับเป็นโสดาบันสิบปีเนี่ย ต่างกันที่ประสบการณ์ นะว่าความเป็นโสดาบันเนี่ย นะครับมาเมื่อมีประสบการณ์นะชีวิตจริงการดำเนินชีวิตจริงเนี่ยก็จะสามารถถ่ายทอดนะไปสู่ ปุถุชนนะซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสนะให้สามารถจะเข้าใจได้นะครับในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะเพื่อไปสู่ความเป็นโสดาบัน ซึ่งมันไม่ได้ไกลนะเกินเลยไปจากความเป็นจริงของชีวิตนะที่จะทำไม่ได้นะเพียงแต่ว่า ถ้าให้นะครับภิกษุนะผู้เป็นโสดาบันเนี่ยนะครับมาเล่าอธิบายนะแต่พอไปถึงเรื่องของ ครอบครัวนะเรื่องของวิถีชีวิตชาวบ้านฆราวาสเนี่ย ท่านไม่ได้อยู่ในเพศนะที่จะสามารถอธิบายประสบการณ์นะของการครองเรือน นะเมื่อเป็นโสดาบันครองเรือนมีครอบครัวมีคนรักนะหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ได้นะท่านจึงให้ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะไป เอ่อ เรียกว่า ช่วยกันเผยแผ่ นะซึ่งก็ถูกต้องนะ นะในตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ใช่ไหมว่า ท่านทั้งหลายนะก็นำนะเรื่องของความเป็นโสดาบันประโยชน์ของความเป็นโสดาบันทั้งหลายเนี่ยนะไปเชิญชวน นะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวญาติพี่น้องนะร่วมสายโลหิต นะครับหรือว่าเพื่อนฝูงนะหรือว่าคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวก็แล้วแต่ที่มีความพร้อม นะที่จะรู้ธรรมะนี้ได้ นะรู้ถึงประโยชน์ของความเป็นโสดาบันได้เนี่ย นะเพื่อให้คนทั้งหลายเหล่านี้ ได้ประโยชน์เต็มๆจากคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยความเป็นโสดาบันนานๆ นะมันก็สามารถบอกเล่าประสบการณ์ของความเป็นโสดาบันนะที่นานๆเนี่ยได้ดีกว่านะผู้ที่เป็นโสดาบันในระยะเวลาสั้นๆ นะซึ่งประสบการณ์ นะความเป็นโสดาบันนะนั้นน่ะก็น้อยกว่านั่นเอง เรานึกภาพออกนะครับว่า นะสมมติบุคคลโสดาบันเนี่ยนะบรรลุโสดาบันวันเดียวแล้วพรุ่งนี้บรรลุธรรมนะเป็นพระสกิทาคามี นะท่านก็จะเข้าใจสภาวะของโสดาบันเพียงแค่วันเดียว ประสบการณ์ความเป็นโสดาบันของท่านก็จะน้อย ไม่สามารถอธิบายนะครับอะไรหลายอย่างนะในประสบการณ์ชีวิตเนี่ย ได้ดีนะเท่ากับบุคคลที่เป็นโสดาบันยาวนานสิบปียี่สิบปีสามสิบปีหรือทั้งชีวิตได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีดีแล้วก็มีด้อยนะมันว่าเราเราเลือกฟังต้องเลือกฟังให้เป็นประโยชน์ใช้ประโยชน์ให้เป็นนะครับบางทีเนี่ยนะธรรมะ นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีความละเอียดลึกซึ้งนะแล้วก็มีความเอ่อเรียกว่าแตกต่างอยู่เหมือนกัน นะเราสู่กันฟังนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ